ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะจะเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาใน mod ของ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมาใน mod ของติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกวันฮาโลวีนนั่นเองนะคะทุกคนก็คือช่วงนี้ใกล้จะถึงเทศกาลฮาโลวีนแล้วนะคะ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาหรือเปล่านะถ้าหวานจำไม่ผิดนะก็นั่นแหละทุกคนเราก็เลยแบบว่าให้มันเข้าธีมหน่อยละกันเอาแบบเกี่ยวกับพวกแบบฮาโลวีนอาจจะมีผีมีแบบว่าเอ่อผีใจดีอาจจะมีผีเลวร้ายอะไรงี้ก็ได้ทุกคนเราต้องมาสุ่มกันนะคะทุกคนซึ่งหวานมั่นใจได้ว่า อี พี นี้ไม่มีการอย่างแน่นอนทุกคนก็คือการบอกว่าไปต่างจังหวัดกับคุณปู่คุณย่านะคะทุกคนซึ่งการไม่น่าจะมาแกล้งเราได้นะเออนั่นแหละก็น่าจะเป็นการแบบเล่นแบบ mod จริงๆแล้วแหละเพราะหวานก็เอา mod เข้ามาจริงๆแล้วนะทุกคน มันจะมีแบบว่าพวกหัวฟักทองพวกขนมหวานอะเยอะแยะไปหมดเลยแต่ แต่มันแบบอยู่ในช่องอันนั้นน่ะแบบต้อง game mode อะแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็มาเอาชีวิตตามปกติแล้วกันเราจะมาดูว่าว่าเราจะเจอตัวไหนนะคะทุกคนเราจะเริ่มจากการตัดไม้ก่อนนะคะทุกคนเอ่อถ้าถึงเทศกาลฮาโลวีนอะทุกคนแบบนึกถึงอะไรอะถ้าพูดถึงเทศกาลเนี่ยหวานนึกถึงฟักทองเพราะมันยังไงมันก็ต้องนึกถึงฟักทองอยู่แล้วเพราะแบบฮาโลวีนอะไรก็แบบเกี่ยวกับฟักทองไปหมดเลยแบบพายฟักทองหรือว่าแบบฟักทองที่แบบอยู่หน้าบ้านแบบแกะสลักฟักทองอะไรเงี้ยทุกคนแบบแกะเป็นหน้าคนเป็นหน้าแบบปีศาจน่ากลัวอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ้ยแบบที่ไทยอะไรเงี้ยที่ไทยที่เราแบบไม่มีแบบไปขอขนมอะไรงี้เลยอะทุกคนมีแค่ต่างประเทศนะแบบไปแบบเดินขอขนมตามบ้านแต่ละหลังอะไรเงี้ยมาแล้วได้มาเยอะแล้วทุกคน เอ้า เอามีหัวฟักทองตัวนี้ด้วยแต่ว่าแต่ว่าหวานเดินมาตอนแรกมันไม่มีนะสิไม่เป็นไรทุกคนนี่เข้าตีมฉันคือปีศาจฟักเอ้ยไม่มีฟักทองด้วยมาจากไหนไม่รู้ทุกคนอยู่ข้างๆเราฉันคือปีศาจฟักทองแล้วไม่เห็นอะไรเลยอะเอาออกดีกว่านะนายไปอยู่กับเพื่อนนายนะไปทุกคนไปกันดีกว่าชึบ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 เราต้องทำการหาอาหารไหมอะแบบกินแต่ฟักทองอย่างเดียวก็ไม่ได้แหม เออนี่คืออะไรอะเก็บได้ยังไม่สุกอะทุกคนไม่สุกอันนี้ก็ยังไม่สุก มีผลไม้อะไรที่สุกบ้างไหมอะเหมือนจะไม่มีอะเขียวทุกต้นเลยอันนี้คืออะไรอะเหมือนดอกไฟอะไรอย่างนี้เลย เออไม่ไม่มีอาหารเลยอะไม่เป็นไรทุกคนแล้วก็เอ่อ มาคราฟตรงครับเอ้ยอะไรอะ อะไรอะ อะไรทำไมเราโดนตีอะอะไรวะใครใครทำฉันเฮ้ยเหมือนเสียงคนวางหรือว่าเป็นฟักทองทำไมฟักทองมันมันเกิดขึ้นมาแต่ว่าตอนแรกหวานเดินมามันไม่มีนะสิอะไรแปลกดีทุกคนแปลกดีหรือว่าจะเป็นผีฟักทองอะน่ากลัวนี่ไงเราได้แล้วเอ่อเออ gooseberry เหรออะไรสักอย่างทุกคนแต่เราจะมาทำอะไรกันดีนะสร้างบุมเฮ้ยทุกคนหวานพูดจริงนะแบบทำไมฟักทองมันเหมือนแบบเหมือนตามเรามาเลยอะคือแบบตอนเมื่อกี้มันไม่มีไงเอาเป็นว่าหวานจะเดินมาแถวตรงข้างหน้าหวานนะ เนี่ยไม่มีฟักทองทุกคนไม่มีเลยเนี่ยคือไม่มี ไม่มีจริงมีแค่แบบที่มือเราอันเดียวตรงนี้ใส่ไม่ได้วะ มันเขียนอะไร Jack O'Lantern เฮ้ยทำไมชื่อแบบฟักทองเป็น Jack O'Lantern แปลกดีทุกคนอันอื่นมันเป็นไหมอันที่มันไม่มีไฟมันก็เป็นวะเฮ้ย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 ทุกคนฟักทองลอยได้ฟักทองลอยได้เฮ้ยอุ้ยน่ากลัวไม่รู้ว่าจะเจอผีฟักทองเขาจริงๆนะทุกคนน่ากลัวไปเปล่าอุ้ยอุ้ยมีเสียงคนวางฟักด้วยเฮ้ยทุกคนน่ากลัว น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวไปไหนแล้วไปแล้ว ขอแล้วกัน ไปไหนแล้วเฮ้ยเฮ้ยทุกคนนะมันคืออ้าทุกคนมันเป็นผีฟักทองจริงด้วยน่ากลัว เฮ้ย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 อย่าอย่านะ เฮ้ยขอกินเนื้อหน่อยเนื้ออะไรเหรอไม่เอาอะไรเนี่ย Jack O'Lantern เฮ้ยใช่ ใช่จริงด้วยทุกคน ถ้าถ้าเราต่อบล็อกขึ้นมันจะตามได้ไหมไม่รู้เอาแล้วกันฮึบฮึบมันน่าจะลอยได้แค่นั้นแหละมันลอยสูงมากกว่านั้นไม่ได้แล้วแหละเพราะมันก็เป็นผีแบบผีที่แบบว่าตัวตัวไม่ได้สูงมากไงเออโอเคเฮ้ยโอเคไม่เป็นไรแล้วทุกคนเราปลอดภัยปลอดภัยแล้วอุ้ยมันหายไปแล้วแล้วเราจะลงไงแล้วขึ้นมันอ่าช่างมันเถอะอยู่ตรงนี้แหละเอาเป็นว่าสร้างบ้านอยู่ตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> เราจะได้ไม่ต้องลงไปแบบเจอเจ้า O'Lantern นั่นเออว่ะ เดี๋ยวนะ Jack O'Lantern เหรอวะ เหมือน เหมือนจะมีตำนานหนึ่งอะทุกคนเกี่ยวกับวันฮาโลวีนชื่อ Jack O'Lantern ที่เขาเป็นอะไรนะเหมือนอันนี้เหมือนไปอ่านมานะทุกคนเหมือนแบบไปเคยอ่านเจอมาก็คือเขาบอกว่าแจ็คเนี่ยเคยเป็นแบบว่าชายผู้ขี้เหนียวไม่มั่นใจว่าเป็นเศรษฐีหรือเปล่าแต่รู้แค่ว่าขี้เหนียวแล้วเขาแบบว่าทำบาปไว้เยอะหรือเปล่าแบบเขาไปทำสัญญากับซาตานเนาะแบบเหมือนไปหลอกเอาตังซาตานอะไรเงี้ยทุกคนอันนี้คือหวานอ่านมานะก็คือทีนี้ พอเขาตายอะไรเงี้ยพระเจ้าไม่รับเขาขึ้นสวรรค์ทุกคนแล้วก็ส่วนนรกเนี่ยเขาก็ลงไปไม่ได้เพราะแบบวิญญาณแบบมีวิญญาณคอยอาฆาตเขาเยอะอะไรเงี้ยคือเขาแบบลงไปเอ้ยเฮ้ยอะไร กำลังเล่าอยู่เลยอะไรอะสะดุ้งเลยเฮ้ยน่ากลัวไปเปล่าเฮ้ยอะไรอะลงดีกว่าก็นั่นแหละทุกคนแล้วทีนี้แบบว่าเขาก็เลยแบบว่าโดนสาปก็ให้กลายเป็นแบบผีเร่ร่อนโดนปล่อยให้เป็นผีเร่ร่อนทุกคนคือเขาแบบจะไปไหนไม่ได้แล้วไงเขาก็เลยต้องเร่ร่อนแบบตามหมู่บ้านตามแบบเมืองอะไรเงี้ยทุกคนส่วนอ่าไอ้พวกแกะสลักหน้าฟักทองเนี่ยก็คือทำเพื่อให้แจ็คกลัวไม่ให้แจ็คมาหลอกหลอนนะทุกคนอันนี้คือหวานอ่านมานะจะได้ น่ากลัว กลัวกลัวกลัว อุ้ยอะไรอะอะไรอะเมื่อกี้เห็นแวบๆอะไรอะเมื่อกี้อะเอ้ยนั่นไงเฮ้ย Jack O'Lantern ใช่จริงๆด้วยทุกคนเมื่อกี้มาแค่หัวตอนนี้มาทั้งตัวเลยอะเอาไงดีอะมาขี่ม้าไปได้ไหมขี่ไม่ได้ ทำไงดีทำไงดีเขาอยู่ไหนฉันจะลากวิญญาณแกลงนรกลากยังไงล่ะตัวเองลงนรกยังไม่ได้เลยเฮ้ยเออทุกคนได้ลงนรกจริงๆแน่น่ากลัวเอ้ยอะไรอะเฮ้ย อะไรเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอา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 เอ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเขามีไฟเขามีไฟแจ็คผู้มากับไฟแจ็คผู้ร้อนแรงเฮ้ยเข้ามาแล้ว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 ขี่ม้าหนี ควบมาหนีควบอ้าควบมาหนีนี่นี่ฉันมีฟักทองฉันมีหัวฟักทองอย่าเข้ามานะฉันมีหัวฟักทองอย่าเข้ามานะเฮ้ยเขากลัวทุกคนเขากลัว <laughs> แค่เราถือไว้ทุกคนไม่ต้องทำอะไรแหละยืนสวยๆไม่ต้องทำอะไรเลยก็แบบถือแค่เนี้ยเอออ่ะถือมือนี้แล้วกัน นี่ไงทำไมกลัวเหรอมาสิเอาแอปเปิลฟาดหน้าให้มาสิอะไรเออมาดิเออมาดิเขาบอกว่าแจ็คกลัวแบบไอหัวฟักทองที่มันแกะสลักเป็นหน้าผีอะทุกคนนั่นแหละมาดิฮ่ากลัวละสิกลัวละสิเฮ้อกล้าดียังไงมาระเบิดใส่ฉันมาแบบโยนไฟใส่ฉันเออลงไปเลยอยู่นั่นแหละไม่ต้องขึ้นมาโอเคทุกคนเราปลอดภัยแล้วชี้ชี้โอเคภารกิจใหม่ทุกคนทำการตามหาฟักทองเพิ่มเพื่อเอาชีวิตรอดจากแจ็คโอเลนเทนน่ากลัวน่ากลัวนั่นไงเขาขึ้นมาแล้วไม่เป็นไรทุกคนเรามีอันนี้แต่เขาเข้าใกล้เราไม่ได้ทุกคนแต่ว่าหวานไม่รู้ว่าพลังเขาจะใช้ใส่เราได้หรือเปล่าน่าจะได้นะแต่ว่าน่ากลัวว่ะเดี๋ยวหนีไปหาฟักทองเพิ่มก่อนดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยเขาเขาจะอ้ายเขาใช้พลังได้เขาเขาเข้าใกล้ไม่ได้แต่เขาใช้พลังได้ไม่มีฟักทองเพิ่มแล้วเหรอวะแค่อันเดียวเหรอวะหรือว่าอันเดียวมันยังแบบไม่ร้อนแรงพอมันน่าจะยังไม่ร้อนแรงพอทุกคนเราต้องหาเพิ่มฟักทองฟักทองฟักทองมีไหมแถวนี้มีฟักทองไหมมีฟักทองไหมไม่มีแล้วอ่ะไม่มีเลยอ่ะไม่มีมีแค่ทางเดียวทางเดิมอ่ะที่เราจากมาเอ้ยอุ้ยตกใจหมดเลยแค่ทางเดียวทางเดิมที่เราจากมาทุกคนเอาไงดีไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีอันเดียวแต่เขาคงไม่ตามเรามาแล้วมั้งไม่เป็นไรเฮ้ยถือว่า it's okay ถือว่าได้อยู่ถือว่ารอดอยู่เออรอดอยู่มาชิวชิวชิว in New York แต่ไม่ต้องทำการสร้างบ้านแล้วมั้งเออเราปีนขึ้นต้นไม้เราสร้างบ้านบนนั้นดีไหมวะต้นไม้ใหญ่ๆต้นเอ่อฮึบแล้วก็ฮึบฮึบแล้วก็อันนี้เราออกโอเคเออเราทำเป็นอันนี้เลยไหมนะจะได้ขึ้นง่ายๆหน่อยเออแต่โคตรเปลืองไม้เลยว่ะเปลืองไม้มากเลยอ่ะฮ่าฮ่าฮ่าอะไรแกขำอะไรอ่ะเฮ้ยแกมาตรงนี้ได้ไงแกไม่กลัวฟักทองแล้วหรออะไรแกมาขำอะไรข้าเจอเจ้าแล้วอุ้ยอุ้ยเจอแล้วทำไมล่ะนายก็มาใกล้ฉันไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าฉันอ่ะมีฟักทองยังไงล่ะฮ่ามาดิกลัวที่ไหนอ่ะมาดิคิดว่าจะแน่เฮ้ยอุ้ยคนบอกว่าเริ่มไม่ใช่แล้วอุ้ยมันเผาเฮ้ยมันเผาอ้าวเว้ยเฮ้ยหนีลงน้ำสิครับโลเลยเพราะว่าแจ็คมันมากับไฟทุกคนเราก็ต้องมากับน้ำอึ๊บเอ้ยอึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บจริงอุ้ยอุ้ยเจ็บเลยเจ็บเลยอุ้ยเจ็บเลยอุ้ยจุกจุกเอ้ยจุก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 อุ้ยอุ้ยอันนี้ไม่ได้แล้วอ่ะอันนี้ไม่ได้แล้วอุ้ยทุกคนโอ้โหอะไรดูมันทำตัวเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแจ็คเราคุยกันโอ้โหจะบอกว่าเราคุยกันได้แต่อันนี้ไม่ได้แล้วอ่ะอุ้ยมันระเบิดด้วยอุ้ยจะตายเฮ้ยโอ้เดี๋ยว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 อุ้ยแจ็คพูดมากับไฟอุ้ยจะเอ้า แจ็คผู้มากับระเบิดตายเลยอุ้ยไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็รอดอย่างน้อยเราก็รอด <laughs> อย่างน้อยก็แบบไม่ได้อยู่ที่เดิมทุกคนถือว่าเรารอดแล้วอ้าว ฮึบ อ้าวอ้าว นะฟักทองหมดฟักทองฟักทองฟักทองฉันฟักทองอ้ายเฮ้ยเนี่ยฟักทองอย่ามาใกล้นะฉันอยู่ใกล้ฟักทองแล้วอย่าอ้าวเฮ้ยมันทำอะไรได้ไงอ่ะเฮ้ยไม่เอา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 อาจารย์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  ทุกคนนะ ขุดเกือบทันแล้วเชียว โอ้อะไรอ่ะโอ้ดูมันทำตัวอยู่คนหมายว่าหวานไม่ไหวว่ะไม่ไหวจริงคือมันแบบมันมันเอาฟักทองไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน โอ้ยอะไรอ่ะคือโอ้ย เฮ้ย มีฟักทองปึ๊บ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 โอเครอดรอดแหละมาดิ มาเด้มาเด้ก็เข้ามาเด้ฮะก็มาดิฮุกฮุกมาดิอะไรอะ อะไร ไปพ้นเฮ้ยเฮ้ยตามตีตูดเอาไป แล้วอย่ามายุ่งกับฉันดีนะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานแล้วก็ แจ็คออเรนเทนด้วยนะคะแต่ว่าอย่าไปกดไลค์เขาเลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะอยากให้ทำคลิปอะไรต่อคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะหวานอ่านทุกคอมเมนต์นะเจอกันคลิปหน้าค่ะ <laughs> บ๊ายบายยูฮู